ตอนนี้นะคะเจนนี่อยู่ที่สาทรนะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะมาทานข้าวมันไก่ที่ร้านหุงนะคะ อยู่ที่สาทรคอนเนอร์นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูค่ะว่าข้าวมันไก่ที่นี่นะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วมีเมนูอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามเจนนี่มาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็อยู่แถวถนนสาทรนะคะ เข้ามาในซอยนิดเดียวเลยคือไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเขาจะเขียนสาทรสี่หรือสาทรหกนะคะ ก็จำไม่ได้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถ search ใน map ได้เลยค่ะว่าร้านหุงข้าวมันไก่นะคะ เดี๋ยวดูป้ายค่ะ ตอนนี้นะคะที่ร้านนะคะเขาจะมีน่าจะเป็นโปรเนาะแต่เป็นโปรช่วงบ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีราคาพิเศษราคาตามนี้เลย เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในกัน นี่ค่ะ ข้างในร้านบรรยากาศน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรานั่งตัวไหนดี ตัวนี้ก็ได้ค่ะโอ้เขาแต่งบรรยากาศน่ารักเนาะ เหมือนอยู่เมืองจีนเลยอยู่ฮ่องกงเลย อันนี้จะเป็นเมนูเนาะเขาจะมี เป็นเล่มเมนูให้ค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเมนูหลากหลายมากเลยค่ะ เมนูเหมือนกันนี่หน้าตาของเมนูค่ะ เมนูหลักแล้วก็เมนู appetizer นะคะ แล้วก็ add-on ก็สามารถมี แล้วก็มีของหวานด้วยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราเอาอะไรดีเอ่ยอุ้ยอาหารเขาเยอะนะเนี่ย ก็จะมีพวกนอกจากข้าวมันไก่นะคะ ก็จะมีเมนูอื่นด้วย ก็จะเป็นพวกข้าวหมูก็มีเหมือนกัน บะหมี่ไก่ทอดก็มีนะคะ คืออย่างข้าวมันไก่ที่นี่ก็จะมีข้าวมันไก่ธรรมดาข้าวมันไก่ทอดนะคะ แล้วก็จะมีพวก combo ที่นี่มีข้าวมันคอหมูย่างสำหรับเพื่อนๆแบบว่าไม่อยากทานไก่ก็มีเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีข้าวมันไก่ combo ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเซตใหญ่เลย ข้าวสวยคอหมูย่างก็มีสำหรับคนไม่กินข้าวมันนะคะ ในส่วนของบะหมี่ที่นี่ก็จะมีบะหมี่ไก่ซอสน้ำมันงา บะหมี่ไก่ทอดน้ำมันงาก็มีนะคะสำหรับสายคนชอบกินบะหมี่ก็ได้เหมือนกัน วันนี้เราสั่งข้าวมันไก่แล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเอาบะหมี่ที่เป็นบะหมี่ไก่แล้วกันค่ะ แล้วก็ไอตัวข้าวข้าวมันไก่ตัวนู้นเนาะ combo ได้ค่ะ โอเคงั้นเอารอเอาเกี๊ยวแห้งค่ะ เอาชาหนึ่งแก้วห้วยหนึ่งก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ได้น้ำมาสองแก้วแล้วที่เจนนี่สั่งอันนี้เป็นชานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเก๊กฮวย หน้าตาน่าทานมาก น่าทานมากเลย เดี๋ยวเรามากิน น้ำก่อนดีกว่า ที่นี่เวลาเขาเอาช้อน กับส้อมมาเสิร์ฟแล้วเขากินเก๋มากเลย ที่นี่เขาจะตกแต่งเป็นสไตล์แบบว่า เป็นไม้แล้วก็มีความเป็นกลิ่นอายของ ฮ่องกงนะ น่ารักมากเลยเก๊กฮวยหอมมากเลย หอมดอกเก๊กฮวย ไม่หวานมาก รสชาติกำลังดีค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำชา น้ำชาอร่อยนะ หอมชาจีน ตอนที่เรานั่งรอใช่ไหมคะน้องเขาก็เอาตัวที่เป็นน้ำจิ้มมาให้ดู ดีน้ำจิ้มนะคะ ที่นี่เขาจะมีน้ำจิ้มอยู่สามแบบ แบบแรกก็คือน้ำจิ้มไก่ แต่ว่าเป็นสูตรของทางร้านนะคะ อันนี้จะคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มที่เราเห็นข้าวมันไก่ทั่วไป แต่ที่นี่ไม่ใช่นะ ที่นี่เขาจะเป็นขิง เน้นความเป็นขิง ขิงเขาจะซอยเยอะมาก แล้วก็จะเป็นซอสเฉพาะของทางร้านหุงเท่านั้นเลย อันนี้เขาแนะนำเลยว่าอันนี้อร่อยมาก แล้วก็อันนี้มีความพิเศษอ่ะ เหมือนเราไปทานแบบที่ต่างประเทศเลย อันนี้จะเป็นขิงซอยนะคะ ต้นหอมซอย แล้วก็ใช้อะไรอะเป็นน้ำมันงาเนี่ยน่าทาน เพราะว่าแปลกมากไม่เคยทานที่ไหนเลย แล้วก็ ที่ชวนเพื่อนๆมาที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยไก่เขาจะเป็นเขาเรียกว่าไก่ซูวี เพราะว่าไก่ซูวีนี่คือเป็นไก่ที่เวลาทำอ่ะเขาจะไม่ได้เอาไก่ลงไปต้มทั้งตัว เขาจะเอาแบบว่าไก่ไปใส่ถุงคล้ายๆเหมือนถุงซิปล็อกนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำในน้ำเนี่ยแหละมันจะมีเครื่องที่ทำอุณหภูมิความร้อน เพื่อนๆก็จะได้กินไก่อะค่ะ ที่มีน้ำของไก่อะยังคงอยู่แล้วมีความจุยซี่ในเนื้อไก่กินแล้วแบบว่าอู้น้ำที่เป็นความหวานของไก่มันยังยังอยู่เจนนี่ก็เลยพาเพื่อนๆมาลองทานที่ร้านนี้ แล้วที่สำคัญไก่ร้านเนี้ยไม่ไก่ตก คือบางร้านอะเวลาหั่นไก่มาแล้วแบบจะชอบตกใช่ไหมร้านเนี้ยให้เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าหน้าตาของข้าวมันไก่ที่เราสั่งมาเป็นยังไงเนาะ ก็อยากจะบอกว่าที่เราสั่งมาเมื่อกี้เนี้ยเราจะสั่งมาเป็น combo combo นี่คือมีทั้งไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มแต่ที่เนี่ย signature จริงๆก็คือข้าวมันไก่ที่นี่จะเป็นซูวีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองทานเพราะว่ามันแปลกมากเลย ร้านนี้นะคะก็เพื่อนๆมาเช้ามากไม่ได้นะ เพื่อนๆมาต้องมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเช้ามากไม่ได้คือไม่ได้เลย คือร้านเขาจะมีมาตรฐานว่าจะต้องไก่ต้องต้มขนาดนี้เวลานี้เพื่อนๆเลยอาจจะต้องมาสายกันนิดนึงก็คิดว่าน่าจะเหมาะนะเหมาะกับการมาทานแบบช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่จอดรถที่นี่เขาก็มีบริการให้เช่นกัน ที่นี่ดีโต๊ะค่ะ แล้วก็การตกแต่งก็คือเป็นสไตล์แบบว่าจีนฮ่องกงน่ารักมาก นั่งสบายทุกโต๊ะใช้คำว่าลึกลับจริงๆต้องเข้ามาที่สาทรคอนเนอร์เนอะคือแบบเข้ามาอีกนิดนึงในสาทรคอนเนอร์คือนิดเดียว แต่ว่าก็ลึกลับเหมือนกันเพราะว่าสาทรมีหลายซอยอันเนี้ยอ๋ออันนี้เป็นซอสใช่ไหมคะอ๋อนี่น่ากินมากเลยใช่ใช่
อุ๊ยดูน่ากินมากเลย มีซอสด้วย
มีซอสด้วยที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟแบบพร้อมกับน้ำซุปจะบอกว่าฟักใหญ่ไม่ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย
baby ฟักนะ โอ้มาแล้วค่ะอ๋อข้าวมันไก่อะค่ะเขาจะราดซอสทุกอันเลย แล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวที่เป็นซุป อันนี้เป็นบะหมี่นะ ข้างบนบะหมี่อะค่ะ เขาจะโรยด้วยกระเทียมเจียวน่ากินมากอะน่ากิน เราตกใจกับซุปเขามากเลยนะน้ำซุปเขาแบบว่าฟักใหญ่มาก นี่ไงไก่ที่เราบอกว่าไก่เขาเป็นชิ้นเลยเขาไม่แบบไม่ตกใหญ่มากดูดิใหญ่แบบใหญ่มากอะดูดิคือสูงนะ คือหั่นมาชิ้นใหญ่มากเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องชิมเฮ้ยแตงกวาเก๋อะอุ้ยแตงกวาเก๋มากน่ารักมากคือเขาหั่นแบบไม่ห่วงอะเขาหั่นแบบไม่ห่วงเดี๋ยวเราลองมาชิมเอาแบบว่าจิ้มในน้ำราดเขาก่อน คือยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะจิ้มในน้ำราดก่อนอร่อยไก่อะกัดปุ๊บนะน้ำไก่กระฉูดออกมาไก่นุ่มอร่อยมากน้ำเกรวี่ตรงนี้อร่อยหอมแบบอร่อยอร่อยมากเดี๋ยวเราเราชิมไก่กับตัวน้ำจิ้มตัวอื่นนะน้ำจิ้มตัวแรกที่เหมาะสมกับการกินก็คือน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของที่นี่ก็สีจะคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มไก่ทั่วไปนะแต่เขาบอกว่าไม่เหมือนกันที่เนี่ยเขาจะใส่ขิงซอยเยอะแล้วก็จะเป็นสูตรน้ำดำๆเนี่ยจะเป็นสูตรเฉพาะของเขาแบบจริง ไม่เหมือนทั่วไปแปลกอร่อยมากแปลกมากแปลกมากอร่อยอร่อยร้านเนี้ยเกิดจากการที่เจ้าของร้านอ่ะเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่มากแล้วเขาก็หาข้าวมันไก่แนวเนี้ยไม่ได้แล้วเขาก็รู้ว่าร้านเขาอ่ะที่บ้านอ่ะมีสูตรข้าวมันไก่เขาก็เลยเอามาดัดแปลงให้แบบว่าเข้ากับรสชาติของคนหลายๆคนแล้วเขาก็เชื่อว่าต้องมีคนหลายๆคนชอบกับรสชาติที่เขาทำแน่นอนอันนี้นะคะลองจิ้ม อันเนี้ยป้าด้วยความที่มีขิงแล้วก็น้ำมันงาใช่ไหมมันจะมีความแบบว่าเผ็ดเล็กๆของตัวขิงซอยแล้วก็หอมน้ำมันงา อันนี้อร่อยและแปลกแต่ถามส่วนตัวเจนนี่นะเจนนี่บอกว่าซอสเฉพาะร้านเขาอร่อยมากอร่อยแบบไม่เคยทานที่ไหนเลยเมนูที่เราสั่งมานะคะก็คือเป็นบะหมี่ที่นี่นะคะเขาก็จะมีบะหมี่ที่โรยกระเทียมเจียวข้างบนนะคะแล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับผัก ผักต้มนะคะแล้วก็เป็นไก่ก็ราดซอสด้วยเช่นกันเรามาชิมดีกว่าเป็นบะหมี่เส้นเล็กค่ะเส้นจะเล็กๆหน่อยไม่ได้เป็นเส้นแบนๆนะคะเป็นเส้นเล็กๆที่เขาทำเป็นสไตล์ฮ่องกงเนี่ยอยากให้มีแบบว่าเทคโนโลยีที่แบบว่าเพื่อนๆได้กลิ่นกลิ่นหอมมาก หอมมาก ชอบ มาก อร่อยมากตอนนี้อร่อยจริงอร่อยมากไก่ว่าอร่อยแล้วนะอันนี้ก็อร่อยไม่แพ้ไก่ชอบอ่ะชอบชอบชอบ ดูดิ เฮ้ย มันอร่อยเจนนี่ขอกินไม่เกรงใจเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันที่นี่ดีกว่า อันนี้เป็นข้าวมันนะคะที่นี่ข้าวเขาอะทำสวยมากเม็ดข้าวนี่เรียงกันคือแบบว่าเป็นไม่ได้เม็ดเม็ดเล็กๆนะคือเป็นเม็ดข้าวจริงๆนะเม็ดข้าวเรียงกันสวยมากสวยอะชอบอะ คือแบบไม่ใช่เป็นข้าวหักอะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยเฮ้ยต้องกินเลยอะไม่ไหวแล้วอะเฮ้ยอร่อยมากอร่อยทุกคำเลยให้เพื่อนๆดูค่ะ ไก่ทอดชิ้นใหญ่เช่นกัน ตรงกลางนี่คือแบบเป็นเนื้อไก่เยอะเลยเห็นไหมคะปกติเนื้อไก่ที่เราจะเห็นจะเห็นแค่ครึ่งนึงแต่เนี้ยเนื้อไก่ใหญ่มากแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบว่ากรอบกรุบๆเลย เรามากินกันค่ะเขาจะมีน้ำจิ้มไก่นะเฉพาะเลยก็เลยยินเสียงกรอบ อร่อยอ่ะคือไก่แบบจุยซี่มากขนาดไก่ทอดนะข้างนอกกรอบข้างในอ่ะไก่ยังมีความฉ่ำคือกัดไปปุ๊บนะยังมีน้ำของไก่อ่ะโจะออกมา รสมากเก๋มาก ค่ะตอนนี้นะคะเมนูที่เจนนี่สั่งมาอีกอันหนึ่งนะคะมาแล้ว เป็นเมนูที่เพื่อนๆห้ามพลาดนะคะอันนี้เป็นเกี๊ยวต้มค่ะจะเป็นสไตล์แบบเกี๊ยวแห้งนะคะแล้วก็ข้างบนนะคะก็จะโรยว่ากระเทียมเจียวนะแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็น อะไรเป็นสูตรของเขาเนี่ยแหละแล้วข้างแล้วตรงนี้จะเป็นซอสแล้วข้างล่างจะเป็นเกี๊ยวหมูเพื่อนๆดูหน้าตากันนะคะนี่หน้าตาน่าทานมากแอบบอกเลยเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องสั่งเขาบอกอร่อยมากเกี๊ยวทำเองทุกอย่างที่นี่เขาทำเองหมดนะคะอุ้ยควันออกเลยอ่ะเพิ่งออกมาจากเนี่ยเพิ่งออกจากหม้อต้ม เกี๊ยวเขาอุ้ย เพิ่งเห็นไม่กล้ากินเลย รู้ป่ะทำไม เขาปั้นสวยมากอ่ะ เขาปั้นเกี๊ยวสวยมาก ดูดิ จัดแบบว่าเป็นแบบว่าช่อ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 หมดเลยอ่ะ ปั้นเกี๊ยวสวย แล้วคือ อันเนี้ย ให้ดู คือเนื้อแน่น เนื้อหมูแน่นมาก เกี๊ยวบางมาก กัดไปยังไงก็เจอหมู ใหญ่มากกินคำเดียวไม่ได้จริง เขาทำเกี๊ยวสวยจัง อันนี้เราหั่นมาแล้วนะคะหอมหมู แบบจะรู้สึกว่าเราหอมน้ำมันงาด้วยนะ แล้วก็ซอสที่เขาราดอ่ะมีความเผ็ดเล็กๆ แต่ไม่เผ็ดมาก เผ็ดเล็กๆค่ะ อร่อยหมูเขาอ่ะเขามีการหมักการหมัก แน่นอน เพราะว่าหมูหอมมาก หอมแบบสไตล์แบบเครื่องเครื่องของจีนอ่ะพวกแบบว่าของจีนพวกสมุนไพรจีนอ่ะ แล้วก็กลิ่นน้ำมันงาหอมมาก อันนี้แบบแนะนำจริงๆ เป็น appetizer ที่แบบว่าเพื่อนๆอ่ะต้องไม่พลาด วันนี้นะคะเจนนี่นะคะดีใจนะคะได้มีโอกาสพาเพื่อนๆนะคะมากินข้าวมันไก่นะคะที่หุงข้าวมันไก่นะคะ อยู่ตรงสาทรคอนเนอร์เนอะก็เพื่อนๆก็หาได้ไม่ยากเลยก็สามารถ search ใน map ได้เลยนะคะ ก็จะเจอร้านนี้ค่ะ หรือเพื่อนๆที่อยู่แถวแถวสาทรอยู่แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาตรงที่สาทรคอนเนอร์ได้เลยคือก็เจอค่ะ เข้ามานิดเดียวก็เจอหรือไม่ก็ถ้าไม่สะดวกที่นี่น่าจะมีบริการแอบเห็น ไลน์แมนมีบริการ ไลน์แมน ด้วยค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะขออนุญาตทานก่อนเลยนะคะ ก็ไว้โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะพาเพื่อนไปร้านใหม่มาติดตามเจนนี่กันนะคะ สวัสดีค่ะ